สวัสดีครับอยู่กับช่องพากินพาทำ Channel นะครับ วันนี้จะพามากินทุเรียนนะครับ ทุกคนดูครับ ดูครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ หอมมากครับทุกคน อันนี้แบบ แข็งๆกรอบๆนิดนึงนะครับ ทุกคน ก็ดูครับดูครับ เราจะมากินทุเรียนนะครับ ทุกคนก็จะไปดูคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นี่ครับลมเย็นมากครับทุกคนวันนี้ ดูครับ ครึมๆมืดๆลมเย็นๆนะครับ ทุกคน มาครับทุกคนมากินด้วยกันครับ นี่ครับทุเรียนครับ เราจะลองพูแรกกันเลยครับ อือหือ แซ่บมากครับทุกคนมาครับ ดูครับทุกคนเม็ดมัน อือหือผมฉีกเอาเลยนะ แซ่บมากครับทุกคน ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ทุกคนเดี๋ยว ผมมาทำให้นะครับเพื่อผมจะ ทำคลิปกับข้าวอะไรประมาณนี้ครับ ทุกคน มาครับทุกคนมากินด้วยกันครับ นี่ครับดูครับ เหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ เยอะๆนะครับ ทุกคน ลุยครับ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยครับเสียงอะไรไม่รู้ครับทุกคน แซ่บมากครับ มาครับทุกคน ดูครับ อือหือ กรอบครับทุกคน กรอบนอกนุ่มในครับทุกคน ต่อครับทุกคน ลุยฮะ อือหือหอมมากครับทุกคน หอมหวานครับทุกคนมาครับ แต่เม็ดมันใหญ่มากครับทุกคนดูครับ ดูเม็ดอย่างใหญ่ครับทุกคนอือหือ มาครับทุกคน เลยฮะ หอมมากนะครับทุกคน อือหือ อันนี้มันมีคลิปผมทำคลิป ทุเรียน ก่อนหน้านี้นะครับทุกคน ไอ้ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนนะครับโอ้โหอันนั้นอร่อยมากครับทุกคนก็ไปสามารถดูได้นะครับ เหรอ อือแซ่บมากครับทุกคน กินได้เยอะแค่ไหนครับทุกคน มันค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูกันว่ากินได้เท่าไหร่ เพราะว่าผมค่อนข้างอิ่มครับทุกคน อือหือ ผมว่าผมกินไม่ไหวครับทุกคน ดูครับเดี๋ยวต้องเยอะครับทุกคน จุกแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนมากินทุเรียนกับทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มากินทุเรียนให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อันนี้กินไม่หมดนะครับเยอะกัน ก็เยอะนะครับเพราะผมก็อิ่ม จุกเลยครับพูใหญ่ๆอย่างนี้เลย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิป เกือบทุกวันนะครับทุกคน ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง พากินพาทำ Channel นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน ทำช่องใหม่ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดูครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคนไม่มีอะไรมากครับ มากินทุเรียนกับทุกคน นี่ครับ สวัสดีครับ